สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งครับผมเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม วันนี้พามาดูรถไถแต่งซิ่งแต่งสวยนะครับ เมืองบุรีรัมย์ ตกแต่งกระจกนาซา อลังการนะครับมีไฟ โอ้ ยอดครับ KUBOTA L4708 ครับผม วันนี้ ไปแต่เช้าเลยนะครับ โอ้ สวยสวยสวยครับ ติดสติ๊กเกอร์วัยรุ่นสร้างตัวนะครับ โอ้ ทีมงานรถไถซิ่ง เฮียสุดรถไถซิ่ง วันนี้ทีมงานมาลง พอดีจะไปไถนาก็เลยเจอ รถไถคูโบต้า L4708 นะครับแต่งสวย อันนี้เปิดไฟไหมพี่เปิดไฟได้ไหม โอ้ เปิดไฟด้วย ธรรมดา โอ้ ยองดูขี้เมาเหรอ ขี้เมาไปแล้วขี้เมาอ่ะ ขี้เมาค่อนข้างที่จะ เป๋หน่อยครับผม เลยไถยาก ก็รถไถก็โอเคครับผม สวยๆครับผมพี่น้องวันนี้เรามา ลงแปลงนานะครับฤดูการทำนาหลังจากการเก็บเกี่ยวก็ลงทุ่งลงท่าแล้วนะครับ <coughs> ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับวันนี้เข้ามา ดูรถไถ แต่งสวยแต่งซิ่งนะครับ มาแล้วครับ โอ้ แต่ง ใส่ไฟนี่ก็ดูดีเหมือนกันนะครับ แต่ขี้เมารู้สึกว่าจะเป๋ๆหน่อยนะ ถ่ายยากหน่อย นะครับผม โอเคไถสวยครับผม ก็ขอบคุณ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมกันนะ มี ส่วนใดที่เสริมนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคอรถไถที่ เข้ามาดูนะครับก็ ทักทายกันใน ยามเช้าของวันใหม่นะครับ ก็ผมก็ขอจบการนำเสนอคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับขอบคุณมากครับ